สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากนะคะ และราคาก็ดีมากๆนะคะ และยังได้เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ได้กล้องรอบคันนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้พิเศษมากนะคะ เบาะแถวที่สองนะคะ หรือเบาะห้องผู้โดยสารแถวที่สอง สามารถพับอัตโนมัติเพียงปลายนิ้วง่ายนิดเดียวนะคะ และเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลนะคะ และเรามาชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะและสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ครบครันมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ อยากได้ออปชั่นดีนะคะ และยังได้เป็นรุ่นท็อปสุด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพใหม่มากนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆนะคะ และออปชั่นเขาก็จัดเต็มมากๆนะคะ ได้กล้องรอบคันนะคะ ได้ระบบ Cruise Control นะคะ และที่สำคัญนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะแถวที่สอง สามารถปรับอัตโนมัติเพียงปลายนิ้วง่ายนิดเดียวเลยนะคะ และวันนี้เราตั้งขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับ Nissan Terra สองจุดสาม Twin Turbo นะคะ วี แอล มาในปี สองพันยี่สิบสาม และได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เรามาชมออปชั่นภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ และคันนี้ยังได้ทะเบียนสวย หนึ่งเก้าแปด แถมให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ และยังได้ไฟ Daytime Running Light นะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และตรงนี้เขาก็แต่งเป็นสีโครเมียมนะ ตัดกับสีดำนะคะ ดูสวยลงตัวมากนะคะ และคันนี้นะคะ เขาจะได้เป็นสีดำนะคะ บอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆนะคะ เป็นสีดำแต่ร่องรอยการใช้งานนี่น้อยนะคะ เป็นสีที่ ขายดีมากนะคะ สีที่ลูกค้าถามถึงมากที่สุดเป็นสีนิยมเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ลวดลายใบพัดนะคะ และได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ของ Bridgestone กันเลยนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ไม่มีคราบสนิม แต่ยังได้เลยอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มากนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เขาได้กล้องรอบคันนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และคันนี้นะคะ เขายังมีระบบ บี เอส เอ็ม จุดเตือนจุดอับสายตามาให้อีกด้วยนะคะ มือจับนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีการรอยเล็บให้ด้วยนะคะ และได้คิ้วกันศาสตร์นะคะ มีชายบันไดนะคะ สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะคะ มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ได้กล้องมองหลังและได้เซ็นเซอร์การระยะถอยจอดนะคะ และมีตัวหนังสือนะคะคำว่า Terra นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ นี่ค่ะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ มีเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ได้สปอยเลอร์หลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ และฝาท้ายนะคะ เปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ และยังเป็นระบบ kick sensor นะคะ คานด้านหลังนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะ ร้านเรานะคะรับประกันเลยว่ารถที่ร้านเราทุกคันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูวิดีโอคอลนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะ และสำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เรายังตัดผมเข้ารูปนะคะ เป็นของใหม่ให้ทั้งคันด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะสามารถนะคะ วางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ และตรงนี้นะคะมีช่องนะคะ power outlet นะคะ สามารถเสียบได้นะคะ สะดวกสบายมากนะคะ มีที่เกี่ยวของนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถนิสสันคันนี้นะคะ มาพร้อมกุญแจ keyless นะคะ มาให้สองชุดนะคะ กุญแจนะคะดีไซน์สวยมากนะคะ และคันนี้นะคะเขายังเป็นระบบ push start แล้วนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่ม ง่ายนิดเดียวนะคะ และคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ เขาก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ลวดลายสวยมากนะคะ เขาเรียกว่าลาย diamond cut นั่นเองนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ และภายในเป็นสีดำแดงนะคะ ดูสวยมากนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ดูโหไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย สะอาดมากนะคะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสหน้าจอใหญ่มากเลยนะคะ ออปชันมีเดียมาให้ครบคันเลยนะคะ มี map นะคะ Navigator นำทางนะคะ สะท้อนกล้องรอบคันแบบนี้ได้เลยนะคะ มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ และคันนี้นะคะ เขายังเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกต่างหากนะคะ ครบครันมากนะคะ Air Digital นะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้ Air Digital แยกอิสระซ้ายขวานะคะ และนี่เลยรุ่นท็อปนะคะ เขายังมี Wireless Charger นะคะ แท่นเสียบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนั่นเองนะคะ และมีช่องเสียบนะคะ ยู เอส บี ให้สองช่องนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ และมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ ได้เบรกมือไฟฟ้านะคะ และตรงนี้นะคะมีปุ่มนะคะ ควบคุมนะคะ ความเร็วขณะลงทางลาดชันนะคะ และตรงนี้ลูกค้าจะมองนะคะว่า เอ๊ะ มันเป็นปุ่มอะไร ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มกดพับเบาะนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ แถวที่สอง แบบนี้ได้เลย เพียงปลายนิ้ว โห สะดวกสบายมากๆ ดู ไม่ต้องพับข้างหลังเลย พับจากทางด้านหน้านี้ก็ได้นะคะ และมีช่องวางแก้วนะคะ ให้ทั้งหมดสองช่องนะคะ มีช่องเก็บของนะคะ และคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ และฝั่งขวามือนะคะ เป็นระบบ Cruise Control นะคะ และมี Park Sensor นะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อม คู่มือนะคะ การใช้รถมาให้ถึงสองเล่มเลยนะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ มีประวัติดูแลนะคะ ระยะถัดไปนะคะ ดูที่ป้ายแขวนพวงมาลัยได้เลยนะคะ และสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ตอนหลังนะคะ บอกเลยว่าสวยมากลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหมดเจ็ดที่นั่งนะคะ ลวดลายสวยมาก ลวดลาย diamond cut นะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ และเวลาจะก้าวขึ้น เออแถวสุดท้ายนะคะ สามารถปรับจากแบบนี้ได้เลย แล้วก็ก้าวขึ้นไป เบาะแถวสามนี้ แทบไม่ได้นั่งเลย เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ เรายังตัดผมเข้ารูปนะคะ ห้า ดี นะคะ เป็นของใหม่นะคะ ใส่ให้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วเวลาขึ้นนะคะ ก็ขึ้นง่ายเพราะเขามีชายบันไดนะคะ สามารถเหยียบและขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมาก กว้างขวางมากลูกค้า และนะคะยังมีแอร์ตอนหลังให้ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้นะคะ และมีช่องนะคะเสียบเอ่อ ยู เอส บี นะคะ และมีแบบเป็น Type C อีกด้วยโหสมัยใหม่มากนะคะ นี่เลยฝ้าเพดานนะคะ ไม่มียันนะคะ หรือรอยขีดข่วนให้รกตาเลยนะคะ ดูสะอาดตามากนะคะ แอร์นะคะ โห มีให้ทั้งหมดกี่ช่องอะ สี่ช่องเลย แล้วก็สามารถปรับได้จากตรงนี้อีกด้วยนะคะ และมีจอเพดานมาให้ และ สำหรับห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้านะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ รูกลมๆนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสามร้อย ซีซีนะคะ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ twin turbo หรือเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าได้คันนี้ไป ได้รถสวยนะคะ ออปชั่นดีนะคะ ไปแน่นอนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษนะคะ ได้ปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้ออปชั่นดีนะคะ และราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน สำหรับลูกค้าคนไหนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และความพิเศษอย่างที่บอกนะคะ คันนี้นะคะเรายังให้เลขทะเบียนสวยนะคะ หนึ่งเก้าแปด นะคะ มีมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท เราให้ลูกค้าไปฟรีๆเลยนะคะ ได้รถสวยมาพร้อมทะเบียนสวยอีกด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map นะคะคำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสอง ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์เข้าไปบริการลูกค้าถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะ ติดต่อเรานะคะ อยากจะโทรเข้ามาสอบถามเราสามารถติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ หรือจะจะโทรเข้ามาวิดีโอคอลดูรถกับเราก็ได้นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมเช่นกันเลยนะคะ และสำหรับนะคะวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ